โอ้โห ตามตามติดตามกันน่าดูเลยนะจ๊ะ อ่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวสาวเรื่องรถนะจ๊ะที่ติดตามกด ไลค์กด Subscribe ขอกราบด้วยความ เคารพเลยนะคะ ทีมงานขอบคุณมากๆ ติดตามกันจำนวนเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สมาชิกใน สาวเรื่องรถจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหม่มจะออร์แกนิกไปเรื่อยๆนะคะเราขอความใจใจแหม่มกับใจคุณนะคะ เข้าหากัน วันนี้มากับทริปพิเศษกับค่าย Mazda นั่นคือ Mazda Carbon Edition นั่นคือตัวรุ่นพิเศษที่มีการปรับแต่งโฉมนิดหน่อยมีเติมกระจังหน้าเติมตรงนู้นตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาตามรายละเอียด ตอนนี้แหม่มวิ่งจากกรุงเทพมหานครมาอยู่ที่ชลบุรี มาดูกันว่า ตัวที่แหม่มขับมานั่นคือ CX-30 แน่นอน ค่าย Mazda จุดเด่นเขาคือช่วงล่างแหม่มบอกได้เลย อัตราเร่งที่ดีแล้วก็ที่แหม่มชอบก็คือ ด้านเทคโนโลยีที่ให้ความปลอดภัยมาหลายรายการ มาติดตามรายละเอียดไปพร้อมกันเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากเปิดตัวแนะนำอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะ กับเจ้ารถยนต์ Mazda รุ่นพิเศษนี้ Mazda Carbon Edition ลงในทั้ง สี่ รุ่นนั่นคือ Mazda สอง Mazda สาม Mazda CX-30 และ Mazda CX-30 สำหรับกิจกรรมทดสอบครั้งนี้นะคะ ในการขับของ Mazda เขานัดเราช่วงเช้าที่นี่เลยค่ะ The Crystal ที่บนถนนเอกมัยรามอินทราเราออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังบางแสนจังหวัดชลบุรี ด้วยคาราวานรถ Mazda รุ่นพิเศษนี้นะคะ ทั้ง สี่ รุ่นกับ คณะสื่อมวลชนรวมทั้งหมด เก้า คัน มีทั้งสีเทา Polymetal Grey และสีเทา Machine Grey ซึ่งเป็น สอง สีที่บอกได้เลยว่าสวยที่มีให้คุณเลือกเป็นพิเศษนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันสักนิดนึงนะ แถมนิดนึงเพราะว่าเราเคยรีวิวเจ้า CX-30 Carbon Edition ไปแล้ว แต่บอกได้เลยว่าแน่นอน เขามีความโดดเด่นด้วยคำว่าสีชนเข้ม แล้วก็มาตัดกับกระจกมองข้างสีดำ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เขาเอามาเติมแต่งใหม่สำหรับเจ้าตัว Carbon Edition นะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งสำหรับด้านนอกเนี่ยจะบอกว่าที่มีมาให้นั่นคือล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เรามาดูภายในนะจ๊ะสำหรับภายในเนี่ยต้องบอกได้เลยสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงนั่นคือคอนโซลค่ะถ้าจำได้จากเดิมมันจะดำตรงนี้จะกลายเป็นแดงแล้วก็เดินตะเข็บแดงเบาะนั่งก็แดงแผงประตูก็มีดีไซน์ซึ่งก็ลงในตะเข็บเส้นได้แดงด้วยเช่นกันนะจ๊ะเรียกว่าอันเนี้ยพยายามให้มีอารมณ์คำว่าสปอร์ตเพิ่มเติมนอกนั้นเหมือนเดิมนะคะซึ่งมีการตกแต่งของทุกอย่างเข้าไป พร้อมกับลำโพงทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะคะภายในห้องโดยสารตรงนี้ ก็บอกได้เลยว่าก็เพลิดเพลินกันไปสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงตลอดเส้นทาง เอาละค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับในการทดสอบการขับขี่ในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทดลองขับระยะทางใกล้ๆค่ะนั่นคือประมาณ สองร้อย กิโลเมตรกว่าๆนั่นคือเดินทางกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่บางแสนที่จังหวัดชลบุรีแล้วเราก็ขับกลับมาที่กรุงเทพมหานครเหมือนเดิมที่บอกว่าถึงจะเป็นระยะทางสั้นๆแต่เป็นการขับขี่บนพื้นฐานนั่นคือสถานการณ์การใช้งานจริงๆไม่ว่าจะทางข้างล่างที่เราต้องเผชิญกับการจราจรที่คับคั่งบางเส้นทางหรือบางช่วงและก็รวมถึงได้ลองความเร็วบนทางด่วนด้วยนะคะอันนี้แอบนะจ๊ะแล้วก็รวมถึงในการที่เราต้องลุยในเขตของชุมชนและก็แหล่งท่องเที่ยวตามเส้นทางต่างๆเรียกว่าตรงนี้ได้สัมผัสนะคะในส่วนหนึ่งนั่นคือเรื่องของอัตราเร่งความแรงบอกได้เลยว่านางไม่น้อยหน้าใครกับเครื่องยนต์ Skyactiv สองจุดศูนย์ ลิตรนี้ และเจ้าคันนี้นะคะก็รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า ด้วย แล้วก็จะบอกว่าเราขับเนี่ยสนุกสนานกับในส่วนของเกียร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาเป็นแบบ Skyactiv หก Speed นะก็ถือว่าอัตราเร่งหรือจังหวะแซงต่างๆต่อเนื่องได้ดีเลย แล้วก็แถมนิดนึงในส่วนที่ตัวเลขเขาให้มานั่นคือในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับแหม่มเองที่ได้สัมผัสนั่นคือระบบความปลอดภัยที่เขาติดตั้งมาด้วยนั่นคือในส่วนของ i-Activsense นะคะไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เอ็ม อาร์ ซี ซี หรือจะระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะจ๊ะอันนี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังเรียกว่าในตลอดเส้นทางของการขับแหม่มก็ขอใช้ในระบบหรือสังเกตเรื่องของระบบความปลอดภัยเขาตอบสนองได้ดีทีเดียวนั่นหมายความว่าจะทำให้เราลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุบนท้องถนนได้แล้วก็สามารถที่ว่าคาดการณ์หรือมีสัญญาณเตือนปุ๊บเราก็จะ หักหรือหลบในเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดหากมีรถเข้ามาด้านข้างที่เรามองไม่เห็น สำหรับตรงนี้นะคะต้องบอกว่าในส่วนของค่าย Mazda และก็เจ้ารุ่นพิเศษนั่นคือ Carbon Edition ทั้ง สี่ รุ่นนี้ ข้อมูลล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่ามีผู้ที่เป็นเจ้าของไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน นั่นหมายถึงว่าได้ความนิยมพองดงามทีเดียวเลยนะจ๊ะสำหรับ Mazda CX-30 เนี่ยต้องบอกว่ามีการมอบส่งไปแล้วเนี่ยหกร้อย คัน แล้วก็สำหรับ Mazda สอง ก็มีมอบส่งไปแล้ว สองร้อย คัน Mazda สาม ก็จำนวนกว่า สองร้อย คัน แล้วก็ตบท้ายด้วย Mazda CX-3 จำนวน หนึ่งร้อย คันนี่โดยเฉพาะ Carbon Edition นะคะ ที่เรียกว่าผู้ใช้ตอบสนองกับตัวรถเจ้ารุ่นพิเศษคันนี้ แม่เอาละเรียกว่าจบภารกิจนะจ๊ะ ในส่วนที่เราได้สัมผัสกับของ Mazda ตัว Carbon Edition คือมีการแต่งพิเศษมารายละเอียดให้ไปหมดแล้วนะจ๊ะ ก็ติดตามกัน แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเจ้าคาร์บอนที่เขาแต่งเข้ามาเป็น Edition มี Mazda สอง Mazda สาม CX-3 แล้วก็ CX-30 ซึ่งแหม่มจับ CX-30 มาอย่างที่บอก เอาละอย่าลืม อย่าลืมดูงบประมาณ อย่าลืมทดลองขับก่อนซื้อนะ ข้อมูลของพวกแหม่มหรือของแหม่มทีมงาน เราพยายามหารายละเอียดมาให้คุณมากที่สุด ที่เหลือคุณนะเป็นคนตัดสินใจเพราะเงินคุณ โอเคไหมครับอ่าขอบพระคุณที่กดไลค์กด Subscribe กราบขอบพระคุณแล้วเราเจอเจอกันในโอกาสที่เราจะมีกิจกรรมร่วมกัน ลากันไปก่อน